ผิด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 
ว่ามันเก่าขนาดนี้
พี่เอ็มเนาะใช่ไหมพี่เสียดายไหมพี่
ครับสวัสดีครับพี่ ครับ
เสียดายเนาะ
เสียดายครับนิดเดียว
ตรงตรงไหนบ้าง
ก็ เราทำไม่ขาดไม่ทำไม่ชัวร์ด้วย
อือหือ
ไปเสียลูกกับเขาขวางแล้วเราลูดมาตีมันเสียมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
แต่ว่าลูกเตะเจาะยางเราทำได้เจ็บมาก
ครับผม
ใช่ไหมครับ
เดิมทีก็เป็นมวยศอกมวยเข่าอยู่แล้ววันนี้พอเตะเตะแล้วเขาเขาออกอาการเราเน้นไปเยอะไปหน่อย
อือฮะ
ครับ
เสียดายช่วงปลายๆแล้วก็วงในที่เขามีลูกแช่ลูกโชว์
แต่ว่าให้ต่อยกันใหม่ ครับใช่ครับ เราความเก่าเป็นรองเขาหน่อยหนึ่งกระดูกประสบการณ์
มีมีออกออกกระดูกเราเราจะเป็นรองเขาไหมพี่
เป็นรองครับเป็นรองเพราะเด็กต่อยประมาณสี่สิบสี่สิบได้ไหม
ครับ
ต่อยสี่สิบครั้งเอง
มีมีอาจงอาชีพไหมวันนี้
มีอาทิตย์สามหมื่นแต่ว่า
สามหมื่นก็พลาดไป
พลาดไปครับไม่เป็นไรครับ
นะครับถ้าเจอกันอีกอีก ไฟต์หนึ่งได้ไหมพี่
ได้ครับเห็นน้าน้อยบอกแล้วว่าให้ต่อยกันใหม่ไฟเนี้ยยกคู่นี้ต่อยกันใหม่เลย
อ๋อ วัน วันนี้พิกัดเท่าไหร่พี่
น่าจะเห็นว่ากลางกลางเดือนกุมภาครับ
วันวันนี้ต่อยพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ครับแล้วแล้วเที่ยวหน้า
ก็น้ำหนักเดิมก็ได้ครับ
ร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ
ได้ครับยี่สิบได้ยี่สิบเอ็ดได้มวยเคยต่อยกันแล้วไม่เป็นไรครับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่น้องน้องต่อยได้นะ
เพราะผมผมเสนอมาสิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่า อ่าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบค่อยมา
นะครับ ครับผม
พี่เอาในมุมพี่บ้างพี่เป็นไงบ้างพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับผมครับครับผม
ในมุมพี่เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ก็ต้องเข้าใจเพราะว่าน้องเขาประสบการณ์ไม่ถึงครับผมครับผมประสบการณ์ไม่ถึงก็ก็เข้าใจเพราะว่าอะไรอย่างก็ตื่นเต้นแล้ววันนี้เห็นดูแววตาน้องดูเซียนมวยอะไรหลายคนนะครับผมก็ไม่ค่อยมีสมาธิก็อย่างที่เตรียมแผนไว้ก็ค่อนข้างจะลืมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ก็น้องก็ทำดีแล้วครับ
ต่อยแล้ว
ก็คือต้องต้องนิ่งกว่านี้แบบ
ผม ครับผมใช่แล้วก็เรื่องวงในน้องต้องนิ่งกว่านี้ครับผม
ครับ
ครับผม
โอ้
ขอบคุณมาก
อ้าวแล้วเราเป็นไงบ้างเสียดายเนาะ
เสียดายครับเสียดาย
เตะเจาะเขาก็ได้เจ็บๆแล้วเนาะ
ครับ ได้ครับแต่ว่าคือ เราไปโครงเคงเองครับ
นะ
โทษใครไม่ได้ครับอยู่ที่
โดยเฉพาะวงวงในเขาทำแล้วเขามีลูกโชว์ด้วย
ลูกชัดเจนกว่าเขามีลูกชัดเจนกว่า
อ่าแต่ว่าเห็นที่พี่เอ็มบอกว่าเราก็วงในแล้วก็
เมื่อก่อนเป็นมวยเข่าครับเลย
เมื่อก่อนเป็นมวยเข่า
พื้นพื้นเลยเป็นมวยเข่าเหรอ
มวยเข่าเดียว
แต่ก่อน
ใช่ครับ
ครับมือเข่า
เป็นมวยเข่า
อ่า
พื้นเพเข่าอย่างเดียวเลย
คนพัทลุงปะ
ครับคนพัทลุง
ภาคใต้นี่กระดูกกี่ไฟต์ได้ครับ
ต่อยประมาณสามสิบสี่สิบครั้งเอง
แล้วกรุงเทพอะครับ
ครับ
กรุงเทพอะครับ
กรุงเทพต่อยประมาณครั้งสองครั้งเอง
อ๋อเพิ่งขึ้นมาเหรอ
ใช่ครับผม
ครับเพิ่ง
เพิ่งเข้า
มาอยู่
เพิ่ง
มา
แก้วสำริดได้กี่ไฟต์แล้วครับ
เข้า อยู่แก้วสำริดก็ประมาณสี่ห้าไฟ
สี่ห้าไฟต์
สี่ห้าไฟครับ
เพชรยินดีนี่ไฟต์
ไฟแรกครับไฟแรก
ไฟแรกครับผม
อ๋อเหรอไฟต์แรกเลยเหรอ
ไปเลย
ครับไฟแรกครับ
อ่าอ่าก็ฝากผลงานไว้กับแฟนมวยด้วย
ต่อย ต่อยใต้มันต่อยตัวดีเยอะก็เลย
อ่า
ได้ขึ้นมา
อยู่ที่ใต้ต่อยใครบ้างครับ
ต่อยพวก ยอดประกรณ์สอกิ่งรัตน์ครับ
อืมแล้วใครอีก
แล้วก็ใคร แล้วก็มาต่อยที่กรุงเทพต่อยกับทรงโปรด
อืม
ต่อบุรีแล้วก็เพชรชัยนาทกำนัน
อ่า ที่กรุงเทพนี่สี่ห้าไฟต์นี่สถิติเป็นไงบ้าง
ก็แพ้แพ้สองสามครั้งครับ
แพ้สองสามครั้งก็
ชนะชนะเพชรชัยนาทไฟต์หนึ่ง
อ๋อชนะแค่แค่ไฟต์เดียวเป็นชนะที่เหลือก็ก็แพ้แพ้
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเที่ยวหน้ากุมภานะ
วันนั้นต่อยทรงโปรดนี่ไปไปแทน
เออ
ต่อยร้อยยี่สิบห้าไปนั้น
แล้ววันนี้มาในรายการไหมหรือว่าแทนในรายการอยู่
มีใน ในรายการครับในรายการ
อ่าเอาฝากแฟนมวยหน่อยครับติดตามผลงานเราด้วย
ฝากแฟนมวยติดตามประกาศศึกแก้วสำริดและค่ายมวยแก้วสำริดน้องๆอีกหลายคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าที่ใต้จะมีประกาศชัย
ประกาศชัยตอนนี้เขาหยุดไปแล้วครับ
แล้วก็ประกาศศึกเนาะ
ประกาศศึกครับ
เมื่อก่อนเป็นมวยของค่ายอะไรครับ
วีระนาถยิมครับ
วีระนาถยิม
ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ